สวัสดีศรีนวลครับศรีนวลซีฟู้ดอู้วิวดีอีหลีครับ อยู่นี่เป็นแพปลาพร้อมเด้ครับ นี่ ที่สิถ่ายเบิ่งนี่อยากให้รู้ถึงความสดของอาหารน่ะนะว่าสดขนาดใดหมู่เจ้าว่า มื้อนี้เป็น ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาทีครับ อยู่บ้านอำเภอเนาะครับเนาะ บ้านอำเภอนี่น่าจะเป็นอำเภอบางละมุงนะ พัทยาชลบุรีครับ อยู่ร้านอาหารศรีนวลซีฟู้ดครับนี่เป็นท่าเรือเด้ครับเป็นแพปลาเด้ครับ อาหารนี่สดแรงเดะนี่ โอ้โฮเรือประมงครับ เอ้ยบ่ธรรมดา อาหารสดคัก ขึ้นจากแพเลยนะเอาง่ายง่ายไป ดิ้นแนวๆเลยนะ อืม เอ๊ แถวนั้นเขาไปเที่ยวกันใช่ไหมน่ะเขาเดินน่ะ ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาเรียกอะไรน่ะ
ชายหาด
ชายหาดเหรอ
ซองกระซอง
ฮะ
ซองกระซอง
อะไรนะ
ซองกระซอง
ทรงกระทรง อืม ศรีนวลซีฟู้ดนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เรามาเบิ่งด้านหลังติดทะเลเลยนะครับ โอ้อากาศดีอีหลีครับ เบิ่งติหอยหวานกุ้งขาว กุ้งขาว สดเด้ครับนี่ สดสดเลยครับสดสด ถ่ายความสดพี่ถ่ายความสดติดทะเลเลยนะ อันนี้หอย หอยเชลล์ ห้าสิบบาทต่อตัว กุ้งม้าลาย โอ้ย กิโลละสองพันแปด กุ้งม้าลายนะครับกิโลละสองพันแปด กั้งกระดานหนึ่งพันบาท ต่อกิโลนะครับโอ้ย กั้งกระดาน อุ้ยเข้ามานี่ลมเย็นส่วยส่วยเลยพี่น้อง ลมเย็นส่วยส่วยเลย กินกินตรงนี้เหรอ อ๋อ นะครับนี่มีแขกนะครับ ด้านหลังเป็นทะเลนะครับด้านหลังเป็นทะเลนักท่องเที่ยว เต็ม อ่ะเขากำลังกัน เขากำลังเอาอวนขึ้นมานะครับ วิวดีครับวิวดี ตรงนั้นเป็นทางยางลงไปนะครับ โอเคครับผม อาหารนะครับอาหาร อาหารนะครับอาหารคนขับสองคนเลย อืม ขนาดอาหารคนขับเนาะ อืม ขนาดอาหารคนขับด้วย กินข้าวอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเราย่างย่างไปเบิ่งริมริมทะเลกัน หนูห้องน้ำอยู่ไหน โอ้ห้องน้ำทางโน้นใช่ไหม เดี๋ยวไปดูทะเลก่อน เดี๋ยวเราย่างมาเบิ่งทะเลกันครับโอ้วิวดีอีหลีครับ วิวดีแฮงลมเย็นคัก ลมเย็นอีหลีพี่น้อง เข้าท่าครับมันเป็น คล้ายว่าเขาเอาหินมากั้นไว้ อืม วิวดีอีหลีศรีนวลซีฟู้ดครับ ศรีนวลซีฟู้ด อื้อหือเข้าท่าแฮง พู้นครับเรือประมง เรือประมงเรือประมงกำลังเอาเรือมาเทียบท่านะครับ กำลังเอาเรือมาเทียบท่า โอ้ย อิ่ม <laughs> อิ่มแฮง เข้าท่าอีหลีว่ะ โอ้มันจะเป็นทาง สันเขาจะเฮ็ดเป็นสันเขื่อนสันกั้นน้ำ สามารถย่างไปได้พู้น อันนี้อยู่บ้านอำเภอนะครับเด้อ บ้านอำเภอนี่มัน บ้านอำเภอนี่มันขึ้นกับอำเภอหยังวะ สัตหีบอยู่บ่รึอิหยัง บ่แน่ใจเด้อครับ โอเคครับผม แค่นี้แหละครับ อาหารสดๆใครอยากกินอาหารสดก็มา เขาว่าซั่นก็ไปกินอยู่อ่าริมหาดจอมเทียนพู้นก็ได้ครับ หลาย ชื่อหยังล่ะจำชื่อบ่ได้ ชื่อร้านหยังเนาะสองร้านอยู่ครับ